สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Winzcwin ครับวันนี้เราจะมาดูสัตว์น้ำในบ้านกันครับ กระมังนี้นะครับผมเริ่มเลี้ยงตั้งแต่วันที่1มีนานะตอนนี้จนตอนนี้เดือนมิถุนาแล้วนะครับก็ผ่านมาประมาณ3เดือนนะครับผมบ่อนี้นะครับก็แต่เดิมก็มีแต่ปลาหางนกยูงนะครับแล้วก็ผมก็ได้เติมสัตว์น้ำมาหลายชนิดนะครับมีปลาบอลลูนนะครับ มีปลาบอลลูนเสร็จก็มีปลาแพะแพนด้านะครับจากนั้นก็จะเป็นหอยแอปเปิ้ลนะครับผมแล้วก็หอยหมวกทหารนะครับผม แล้วก็มีกุ้งนะครับผมกุ้งกล้วยหอมแล้วก็ กุ้งแคระนะครับกุ้งแคระผมซื้อมาตัวละบาท ผมจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้ดูด้วยนะครับในบ่อนี้นะครับกุ้งแคระที่ผมซื้อมามันออกลูกด้วยนะครับซึ่งทางร้านเขาบอกว่าส่วนใหญ่กุ้งแคระตัวละบาทเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวผู้นะ จะได้ตัวเมียน้อยมากซึ่งผมได้ตัวเมียมาผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนตัวเมียนะซึ่งตอนนี้ผม เช็คในบ่อทุกวันนะว่า มีกุ้งแคระกี่ตัวนะครับเดิมมีกุ้งแคระ8ตัวนะครับตอนนี้กุ้งแคระปลาไปประมาณ18 10 17 18ตัวนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูกุ้งแคระลูกกุ้งแคระกันครับ เดี๋ยวให้ดูพ่อเขาก่อน นี่พ่อเขานะ แบบขนาดโตเต็มวัยนะที่ผมคิดว่า นี่มีสีส้มนะครับผมมีสีแดงนะวิ่งเร็วอยู่ กล้องตามไม่ทันเลยนะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูลูกเขากันครับนี่ครับลูกเขาอยู่ข้างล่าง นี่ครับตัวเล็กมากนะครับตัวเล็กกว่า ตัวเต็มวัยตัวเต็มวัยอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหม สีส้มแป๊ดๆกล้องโฟกัสไหม ก็ประมาณนี้นะครับโตเต็มวัยแล้วพอ มาดูลูกเขาตัวเล็กมากนะครับทำให้ผมสังเกต เห็นว่าเฮ้ย เรามี ปริมาณกุ้งแคระเพิ่มขึ้นนะครับในบ่อเนาะซึ่งกุ้งแคระก็มีข้อดีนะครับที่ช่วยในการกินตะไคร่น้ำอะไรพวกนี้นะ ผมแทบไม่ต้องให้อาหารกุ้งแคระเลยผมซื้ออาหารมาเนาะแต่น้องไม่กินเลยนะปลาผมซวยหมด นะครับนี่กุ้งแคระนะ ก็ผมซูมได้เท่านี้จริงขออภัยด้วยนะฮะ
สั่ง ไอ้เหรอ
กุ้งแคระ
กิน
สวยไหมถึงเป็นสีแดงแต่ก็ ไม่สีสวยเหมือนพวกซูชินะครับผม
เด็กสมบูรณ์นะ ร่างกาย
เราก็เลี้ยงเป็นแบบธรรมชาตินะเพราะเราเลี้ยงข้างนอกนะครับ
ตียังอยู่เนี่ยมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงแบบตัวแพงมากครับ นอกจากนี้นะครับเรายังมีเต่านะครับผม อย่าสงสัยกันนะครับว่าเต่ามันจะกินปลานะมันยังไม่กินนะครับ น้องอยู่ไหนเอ่ยหาก่อน เห็นกุ้งแคระเยอะมากเลย เต่าผมหาไม่เจอนะตอนนี้ เจอแต่กุ้งแคระฮะ นี่ก็ปลาบอลลูนว่ายเต็มเลย แต่เดิมนะครับตรงนี้ แต่เดิมนั้นจะมีแต่แบบไม้น้ำเยอะนะครับ จะเป็นพวกแบบสาหร่ายผักชีสาหร่าย สาหร่ายผักชีตอนนี้เราเป็นจอกญี่ปุ่นนะครับผมซื้อมาแค่ประมาณ 5-6 จอกเนาะตอนนี้ผ่านมาประมาณ 2-3 เดือนนะ ปริมาณก็เพิ่มขึ้นเยอะๆเยอะเต็มเลยนะ ประมาณนี้คลิปนี้เราไม่มีการตัดต่อนะครับเป็นแบบคลิปเรียวๆยาวๆประมาณ5นาทีแล้วกันนะครับสำหรับการดู สัตว์เลี้ยงที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาลงไปใต้น้ำนะครับผมมีกล้องที่ถ่ายใต้น้ำได้ นะฮะ ก็จะได้มุมอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นมุมแบบ top view ครับดูจากด้านบนนะมันจะสวยอีกแบบ นะครับ ปลาค่อนข้างเยอะนะก็มีลูกปลาที่โตนะที่แบบคลอดในนี้แหละแล้วก็โตมานะฮะ ผมเคยเลี้ยงปลาหางนกยูงเกรดด้วยนะแต่แบบน้องตุยไปนะ นี่นะครับกุ้งแคระตัวเต็มวัยนะ ค่อนข้างใหญ่อยู่นะ พอมาเทียบกับลูกโอ้โห ตัวเล็กมากนะตัวข้างในนู้นนะ ขออภัยด้วยนะครับภาพไม่ชัดนะ เพราะว่าซูมแล้วแบบภาพแตกนะครับผม นี่ผมใช้มือถืออัดคลิปนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เห็นไหมลูกเขาก็แทะพวกตะไคร่นะที่เกาะอยู่ตรงเสา ตรงแพของเต่านะนี่คือแพเต่านะ นี่แพเต่า ผมซื้อมาใหม่นะ ให้เต่าขึ้นมาอาบแดดได้ฮะ เดี๋ยวผมชี้พิกัดแล้วกันค่อยชี้พิกัดคลิปหน้านี้พามาดูกุ้งแคระ นะพามาดูกุ้งแคระลูกกุ้งแคระนะ เผื่อใครอยากจะเลี้ยงดูเป็นแนวทางได้นะครับอันนี้เป็นน้ำที่กรองแล้วนะครับไม่ใช่น้ำดื่มนะครับต้องเป็นน้ำ ที่กรองคลอรีนแล้วเท่านั้นถึงจะเลี้ยงสิ่งเหล่านี้ได้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดถึงกุ้งแคระในบ้านของผมครับฉบับเลี้ยงง่ายๆนะไม่ต้องใส่ดูแลอะไรเยอะแยะนะเดี๋ยวเรามาอธิบายในคลิปหน้านะว่าเราเลี้ยงสัตว์แบบนี้ได้อย่างไรและแบบน้องรอดปลอดภัยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ